เฮ้ยน้องเล่นโหดว่าสมัยนี้เขายังเล่นโยโย่กันอยู่อีกเหรอเนี่ย
ครับ อ๋อ
โอ้ยน้องรู้ป่ะสมัยเด็กๆพี่นี่เล่นในระดับตำบลเลยนะแม่แต่แม่ไม่ยอมให้พี่ไปแข่งนะแต่ว่านี่ที่พี่เล่นกับเพื่อนนะพี่เล่นได้ทุกท่าเลยแกนไม้นี่น้องน้องน้องทันไหมสมัยแกนไม้เนี่ย
ครับ
ฝากโค้งมานะทุบนี่ทุบทุบแบนๆแล้วเอาเชือกปั่นปั่นแล้วก็ดึงดึงสู้กันนี้เลย โอ้นี่พี่ไม่อยากโม้เลยดิตอนเด็กๆพี่เล่นเยอะมากนี่พี่ได้ทุกท่าพี่ทำได้ทุกท่าเลย
พี่ลองพี่เล่นกับผมไหมเดี๋ยว
พี่ไม่อยากโม้ไม่อยากโชว์นี่ได้ลองดิน้องเอามาดิเดี๋ยวพี่ลอง
ได้ครับเดี๋ยวพี่ลองเล่นเลยโชว์ท่านสักหน่อยครับ
เดี๋ยวขอพี่ลองเล่นเนี่ยตอนเด็กๆพี่เล่นเป็นอยู่เน่เน่เน่เออนี่แหละ อย่างนี้เลยนี่ตอนสมัยเด็กๆนี่เชือกอย่างนี้เลยตอนนี้เล่นนี้แต่ก่อนเล่นเชือกนี้เชือกราคาเป็นร้อย แพงมากนะราคาเป็นร้อยนะนี่เดี๋ยวพี่โชว์ เออพี่โชว์ ได้ไงวะ
เออพี่ ใส่เชือกผิดครับ
นี่ใส่นี่ นี่ฮะ
ใช่ผิดผิดใช่
เฮ้ยน้องก็ใส่กันอย่างนี้กันทั้งนั้นแน่มันมีไอ้ปั่น ไอ้น้องมันหมุนไม่ได้วะน้อง
เอาพันอย่างนี้ครับพี่อย่างนี้อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ นี่แค่
มันพังไหมน้องหมุนไม่ได้อะไรนะ
นี้เอง
อย่างนี้เหรอ อ๋อมันติดเนี่ยเว้ย อ๋อพี่เข้าใจนะเอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะ อย่างนี้อ่ะ
เอออย่างนั้นก็ได้ครับเออโอเค
เดี๋ยวสอนนี่น้องดูนะนี่ตอนเด็กๆนี่สมัยนี้เขาเรียกว่าพี่ลูกดิ่งเทวดานะ นี่ดูน้อง เฮ้ยน้องของน้องพังไหมเนี่ย
เออ
เฮ้ยน้องมันกระตุกไม่ขึ้นวะ น้องมันกระตุกไม่ขึ้นอ่ะ
เออ
น้องลูกนั้นมาลูกเดี๋ยวพี่โชว์เลยลูกนั้นน่ะไอ้ลูกเขียว เฮ้ยอย่างนี้เลยนี่สมัยเด็กๆเล่นอย่างนี้เลย
ครับ
เฮ้ยนี่นี่เดี๋ยวนะของแท้นี่ของแท้มันต้องหมุนเข้าได้นี่ของปลอมมันหมุนมันของปลอมหมุนไม่เข้านะ
เออครับ
พี่โชว์นะน้องเนอะ
รู้จักท่า rock the baby ไหมครับเนี่ย
อะไรร็อกร็อกวะร็อก
ไกวเปครับไกวเป
เอ้ยไกวไปท่านี้สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมทำเงี้ยนี่ทำเงี้ย นี่
ลูกมันต้องหมุนแล้วมันต้องกลับเข้ามือมาได้ด้วยอะครับ ถึงจะนับไม่งั้นอย่างนี้ไม่นับครับอย่างนี้
อะไรไม่นับอะไรกติกาน้องพี่ไม่เคยเล่นนี่ปกติพี่เล่นก็เล่นอย่างนี้เลย ไม่มีกติกูรู้จักน้องกติกูไหม นี่เล่นถูกแล้วนี่พี่เล่นถูกแล้วท่าอะไรท่าอะไรอีกมาท่าอะไร
รู้จักท่าไอ elevator
ไม่รู้จักเวเตอร์อะไรวะ
basic ครับนี่ครับ เล่นง่ายครับ
เฮ้ยลิงไต่ราววิรู้ลิงไต่ราวเล่นเป็นนี่สมัยตอนอยู่ได้นี่เอาลิงขึ้นต้นมะพร้าวบ่อยนี่ลิงไต่ราวเดี๋ยวพี่โจ แรงแรงแล้วแรงแล้วลิงไต่ราวนี่
มันแกว่งมันแกว่งอยู่นิดนึงครับพี่
อ้าวน้องลิงบ้านพี่ปีนต้นไม้อย่างนี้ลิงบ้านพี่ปีนแบบซิกแซกลิงบ้านพี่ปีนอย่างนี้ ปีนวนนี่ขึ้นแล้วลงนี่น้องเป็นเปล่าเนี่ย น้องเล่นไม่เป็นนี่หว่านี่พี่เล่นมาก่อน พี่เล่นมาเป็น10 ปีแล้ว ว่าโยโย่พี่น่าจะบังน้องพี่ขอลูกนั้นดีกว่าพี่ว่าลูกนั้นแหละเล่นดีแล้ว พี่มีอีกท่าหนึ่งมาโชว์นะ ท่าอะไรรู้ไหมท่าอะไร พันไงนะ อ๋อพัน นี่น้องดูเลยพี่โจรู้จักท่าหมาไหมน้อง
โมเดลด็อกแต่ไม่เล่นโมเดลด็อก
นี่ท่าหมานี่เอ๊ เอ๊ นี่โอ้โห เอ้ย เฮ้ยเป็นรอยน้องเป็นรอยนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ แพงไหมเนี่ย แพงไหมเป็นรอยนิดหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวพี่ ต้องรีบไปธุระก่อนนะเดี๋ยว น้องเก่งมากเลยเดี๋ยว ลองเล่นบ่อยๆนะเดี๋ยววันหลังพี่มาสอนใหม่เจอกัน